สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน อัครบรมจักรพรรดิมหาสมบัติ วัดพระธรรมกายฟลอริดา เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่คณะประธานรองจะได้น้อมถวายผ้าไตรแด่ประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนได้ถวายผ้าไตรบริวารกฐิน เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคล คณะท่านประธานอัครบรมจักรพรรดิมหาสมบัติ ได้อัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส รองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในพิธีทอดกฐิน โดยประธานอัครบรมจักรพรรดิมหาสมบัติ ประกอบด้วยกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์ สเปน และครอบครัว กัลยาณมิตรแสงทิพย์ แก้วหาวงศ์และครอบครัว กัลยาณมิตรบุญยัง มัจจิตธรรม และครอบครัว กัลยาณมิตรแสงอารุณ นวลทลาสีและครอบครัว กัลยาณมิตรหวานธรรม และครอบครัว กัลยาณมิตรบุญอ้อม คริสเนอร์ และครอบครัว กัลยาณมิตรนทีตั้งพิสุทธิพงษา และครอบครัว กัลยาณมิตรชุติปภา ฤทธิ์เต็ม และครอบครัว กัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธิรศิริ และกัลยาณมิตรแองเจล่า อัลเมโด พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินได้อัญเชิญผ้าไตรกฐิน อัครบรมจักรพรรดิมหาสมบัติ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อประกอบพิธีกล่าวคำพเดียงสงฆ์และพิธีอปโลกกฐิน จากนั้นคณะประธานเอกได้ถวายพานดอกไม้ และปัจจัยกฐินแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระครูประกาศพุทธิวิเทศ ประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งมีเจ้าภาพภัตตาหารมาเปิดร้านกว่า 50 เมนูค่ะ